ครับผมผมกฤตนัยอาสาฬประกิตครับชื่อเล่นชื่อน้ำมนต์ครับผมรับบทเป็นคริษฐ์ครับ
Character ในเรื่องเป็นยังไงบ้างครับ
character ในเรื่องของคริษฐ์ก็คือคริษฐ์เนี่ยเป็นเพื่อนของซันฮะซึ่งเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมาตั้งแต่มัธยมครับผมแล้วก็สนิทกันมาแล้วก็เหมือนผ่านทุกข์ผ่านสุขกันมาด้วยกันก็เลยเหมือนแบบทำให้มันสนิทกันมากขึ้นจน รู้จักมาจนถึงมหาลัยครับก็เลยเป็นเพื่อนที่ซันมีอะไรก็จะแชร์ตลอดแล้วเราก็จะแนะนำซันว่าเฮ้ยอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วมีความแตกต่างหรือมีความใกล้เคียงกับตัวจริงของเราบ้างหรือเปล่า
มีบ้างในบาง part ของของของในชีวิตตัวเองเช่นบาง part ที่เราแบบ เราผมมีพี่มีน้องอย่างเงี้ยบาง part ที่ผมต้อง สอนน้องอ่ะเราก็จะเป็น part ที่ใกล้ๆเคียงที่สามารถดึงมาได้บาง part ที่เรา สนุกสนานอ่ะเราก็ใช้ part นั้นอ่ะที่จะเป็น part ที่อยู่กับเพื่อนในเรื่องได้ครับ
แล้วก็มีความประทับใจยังไงกับตัวละครในเรื่องนี้บ้างครับ
ประทับใจยังไงผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ มันมันมันไม่ได้เป็นตัวที่นิ่งก็คือนิ่งเลยมันมันมีทั้งมุมที่นิ่งแล้วก็มีทั้งมุมที่สนุกเฮฮาอยู่กับเพื่อนแล้วก็เป็นตัวที่ มีเหตุผลนะ แบบพูดสอนซันแล้วก็รู้สึกว่า อยากลองเล่นบทบาทนี้ดีใจที่ได้บทบาทนี้ครับผมก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับ Mister Bad Guy The Series หรือว่าตัวร้าย The Series นะครับผมก็ยังไงก็ฝากนักแสดงท่านอื่นๆด้วยครับผมฝากซีรีส์เรื่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมก็ยังไงก็ทุกคนก็ทำเต็มที่แล้วก็ทุกคนก็เวิร์กช็อปกันมาแล้วก็อยากให้ผลงานออกมาดีที่สุดขอบคุณมากครับ